แต่งหน้ากันนะคะ ไปซื้อของมาใหม่ อันแรกลงคุชชั่นตัวนี้เลย ผสมก่อนนะคะ
กุญแจรถไข่
ไปเลยค่ะมาเลย แต่มันก็จะไม่เยอะมากนะคะ มันหมดอีกนะคะ
ไปซื้ออะไร
อีกไม่ซื้อแล้วนะคะ
แกไปฝากเขาซื้ออะไรมาไว้กินเลย
นะคะ เออ แอบปึ๊บ แอบปึ๊บ
แยนมันบอกว่าพ่อร้องโอกเลยขาดทุน เลยมันจะหันเหแล้ว หันเหจะเอายางพาราตาแน่นแล้ว ตาผัวมันอะ หันเหทำกรีดยางแล้ว มันบอกว่ายายแกน ข้าวพอมันแล้ง แล้วพอมันสูบน้ำใส่ ใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วต้นแดง ไม่ออกรวงเลยออกมา ฉันบอกก็เหมือนคนเนี่ยร่างกายมันตกใจใช่ไหม มันยามันแรงอะนะ มันปรับสภาพไม่เป็น ยายแก่นอธิบายไม่ถูกหรอก ว่าอย่างนี้ เออ แล้วรีบหว่านปุ๋ยเลย เออ เออ นั่นแหละ ฉันก็เลยบอกว่า เออ มันเป็นแบบนั้นแหละ ว่าอย่างนี้ เลยว่า ใช่ เรื่อง เออ ฉันเลยบอกว่า เรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะ เกี่ยวกับยายกรน่ะนะ คือฉันไม่อยากรับฟังหรอก รับฟังได้ บอกตาน้อยได้ ตาน้อยก็ช่วยเหลือแม่เขาไม่ได้หรอก แล้วก็ตัวตาน้อยยังเอาไม่รอด ฉันเลยว่าอย่างนี้ ตัวใครตัวมันตัว ยายกร โอ้ย ว่าอย่างนี้ ตัวใครตัวมันแล้ว แล้วแต่จะบริหาร ใช่ แล้วเมื่อวานเย็นมันบอกว่ามันเพิ่งรู้จากยายโป ยายกรไปเล่าว่าอย่างนี้ ของยายกรเขาล้าน 1 ล้าน 2 ของเราล้าน 4 ไอ้สัตว์ มีถึงล้าน 4 เลยเหรอพ่อ โอ้
ที่ตอน
โอ้ เขาขายควาย 19 ตัวก็ไม่บอกแกเลยเหรอตาน้อย
แต่หน้าไม่ค่อยนานมากนะคะ
เออ อิสราเอล คนเลี้ยงก็ไปอิสราเอล ไอ้วัดบอก เอาปู่ไปขาย ปู่ก็ไปด้วยเลย ไปวันนั้นเลย
ปัดแก้มตัวนี้นะคะ
เออ
ลูกกิตตี นะคะ
เออ แล้วก็เอาเงินยิ้มก่อน ขายได้ 60,000 กว่าบาท
ต่อ EP 2นะคลิปมันจะจบแล้ว